สวัสดีเพื่อนๆนะผมวันนี้เราพาเพื่อนมาที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ ก็เป็นบรรยากาศแบบเย็นสบายแบบนี้เลยนะเห็นไหมเพื่อนๆอันนี้คือจุดนั่งเล่นนะครับผมเรามานะครับ ตัวนี้เป็นซุ้มเลยนะครับป้ายใหญ่ตรงนี้เลยนะ อันเนี้ยผมได้เอาซิมทูนะครับตัวโปร ห้าจี นั่นเองครับผมตัวนี้พันเมกนะครับ เดี๋ยวเรามา test speed นะครับที่ ภูหินร่องกล้าว่าเน็ตจะเร็วแรงหรือเปล่านะครับ กรณีที่เราไปใช้งานนะ เอาไว้พกพานะครับผมเอาใช้งานเป็นครอบครัวนะครับใส่รถตู้กรณีที่เรามาเที่ยวนอกสถานที่มาไลฟ์สดอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามา test speed ให้เพื่อนได้ชมกันนะครับ กรณีที่เรามาเที่ยวนะครับ จะให้ดีนะเพื่อนไม่ True ก็ เอ ไอ เอส นะครับ แนะนำนะครับหาซิมแบบ ห้าจี หรือว่า สี่จี นะครับ Unlimited เอามาใส่ครับ ตัว Pocket Wi-Fi แบบนี้นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของ speed นะครับ ว่า speed test นะครับ ที่อุทยานภูหินร่องกล้านะครับผมความเร็ว speed นะครับ อินเทอร์เน็ตจะเร็วแรงไหม ตอนนี้ผมใช้ของ True นะเพื่อนๆของ True Move S นะครับ speed ก็ลองดูนะเพื่อนๆก็วิ่งประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ เมกครับ โดยประมาณนั้นเพื่อนถ้าเกิดเห็นนะอู้กระโดดไป แปดสิบ กว่าเมกเลยเพื่อน อันนี้คือเปิด สี่จี ห้าจี นั่นเองครับ วิ่งแบบ auto นะครับ ย้ำนะล็อกวิ่ง สี่จี ห้าจี นะครับ อยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านั่นเองครับผม เห็นไหมดาวน์โหลดอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดจุดสอง เมกะบิต per sec ครับ อัปโหลดอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง เมกะบิต per sec นะครับ ใครที่จะเอาไปใช้งานนะครับ นอกสถานที่เอาไปไลฟ์สดนะครับ เดี๋ยว test รอบที่สองครับผมให้เพื่อนได้ชมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดินไปจุดอื่นนะครับ แล้วก็ test speed ให้เพื่อนอได้ชมเป็นจุดๆไปนะครับสำหรับเพื่อนที่สนใจนะ ตัว Pocket Wi-Fi นะครับ ตัวนี้แบบพกพานะครับ ในส่วนของการใช้งานเนี่ยเราจำเป็นไหมนะครับ กรณีที่เรานะมีซิมเน็ตเพียงซิมเดียวนะครับ ปล่อยอินเทอร์เน็ตนะครับ เราไปเที่ยวเป็นรถตู้เนี่ยสี่ห้าคน สิบ คนอะไรเงี้ยยี่สิบ คนตัวนี้ก็ต่อได้ครับ ตัวนี้รองรับนะครับผม สี่สิบ กว่า user นี่สบายเลยเพื่อนตัวนี้เป็น Wi-Fi หก ด้วยนะครับผม รอบที่สองครับผม หกสิบห้าจุดแปด เมกะบิต per sec นะครับผม ผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับ จุดที่เราอยู่นะ ก็อยู่กลางป่าเลยเพื่อนกลางเขากลางป่าเลยนะครับผม จากจุดที่เราขับรถมานะครับ บางจุดสัญญาณก็ไม่มีนะอ่าครับผมแล้วแต่ค่ายนั่นเองครับผมลองดูนะครับ เห็นไหมรอบที่สองครับ หกสิบห้าจุดแปด เมกะบิต per sec ครับผม อัปโหลดอยู่ที่ ยี่สิบ เมกะบิต per sec นะครับไปเดี๋ยวเราพาเพื่อนไปดูรอบๆกันครับไปนี่เลยอย่าลืมนะครับ มี เอส ซื้อ เอ เอส มี True ซื้อ True นั่นเองครับผมอ่าเดี๋ยวเราพาเพื่อนมาชมนะครับ รอบๆเลยนะครับ ที่ป้ายอุทยานหินร่องกล้านะครับผมนี่อุทยานภูหินร่องกล้านั่นเองครับผมขับรถแบบ แบบชมวิวธรรมชาตินะครับ เย็นๆหมอกสวยๆนะครับผมเห็นไหมเพื่อนๆอันนี้คือป้ายอุทยานแห่งชาติหินร่องกล้านั่นเองครับผมแหมภูหินร่องกล้าเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ วิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับพกพาตัว pocket มานะครับ กรณีที่ เรามานะครับเป็นครอบครัวนะครับหรือว่าเป็นรถตู้อะไรเงี้ยตัวนี้เหมาะเลยเพื่อนซิมเดียวต่ออินเทอร์เน็ตได้แบบทั้งคันเลยเพื่อนตัวนี้ต่อได้เลย Wi-Fi หกนั่นเองครับผมก็อยู่มาสัก สิบ เมตรเนี่ยสบายๆอยู่แล้วนะครับ กรณีที่เราใช้งานอินเทอร์เน็ต Wi-Fi นั่นเองครับผมแล้วก็เสถียรกว่ามือถือนะเพื่อนๆก็ลองดูกันได้นะครับใครที่สนใจในส่วนของตัว Pocket Wi-Fi แบบนี้ครับก็ลองดูนะครับใต้คลิปนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สินค้าไว้ใต้คลิปเพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับเข้าไปกดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับทั้งในส่วนของตัวซิมเทพเน็ตรายปีนะครับรายปีมีหกเมกใช้งานทั่วไปนะครับหนึ่งเครื่องสบายๆนะครับสิบห้าเมกแชร์สักสองเครื่องสามเครื่องได้นะครับกรณีที่เราใช้งานรายเครื่องเนี่ยแนะนำรายเดือน Unlimited นะครับ สี่จี ห้าจี ไม่อั้นเอามาใส่ตัว Pocket Wi-Fi นะครับต่อ ยู เอส บี เข้าคอมพิวเตอร์ได้นะ ยู เอส บี แทนสายแลนได้นะครับในส่วนของ Wi-Fi หก มี สองจุดสี่ กับ ห้า กิกะเฮิรตซ์นะครับเดี๋ยวเราเจอคลิปหน้ากับ isong review นะครับสำหรับแนะนำตัว Pocket Wi-Fi Router ใส่ซิมนั่นเองครับเดี๋ยวเราเจอคลิปหน้าครับ